สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ไตรมาสที่ 3 นะคะ ของชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 19 เมษายนนะคะ ดวงไตรมาสที่ 3 ก็จะประกอบไปด้วย 3 เดือนเนาะ ก็คือกรกฎาคม สิงหากันยายนค่ะ ปี 2566 ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ปูอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ ชาวราศีเมษ 3 เดือนนี้นะคะ ปูมีความรู้สึกว่า ไพ่บอกปูว่าชาวราศีเมษหลายคนเนี่ย ก่อนหน้านี้น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์เรา 2-3 คนไหม หรือความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกนะคะ หรือไม่ถ้าไม่ใช่เรา 2-3 คน ก็จะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการไม่เข้าใจกันอยู่หลายอย่างหลายประการ คือมันจะมีเรื่องของการที่อยู่ด้วยกันและทะเลาะกันตลอด หงุดหงิดใส่กันตลอดนะคะ พยายามพูดเราพูดอย่างหนึ่งเขาก็ตีความไปอย่างหนึ่ง มันมีเรื่องของการอคติ อีโก้ ทิฏฐินะคะ ใส่กันค่อนข้างสูงเนาะ มันทำให้คุณหันกลับมาพิจารณาในความสัมพันธ์นะคะ ว่า เอ๊ะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งนะคะ มันมีการห่างกันไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละ มันน่าจะอยู่ในช่วงของต่างคนต่างพักเบรกความสัมพันธ์ แล้วก็ คิดอยู่ว่า มันจะไปต่อหรือ เลิกดีนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ความสัมพันธ์มันห่างกันไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณก็กำลังประเมินสถานการณ์อยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงดี ตัวเขาเองก็เหมือนกัน ตัวเขาเองก็หยุดนิ่ง พื้นฐานของคุณในตอนนี้ ความรู้สึกของคุณเนาะ คุณอยากรู้ความชัดเจนว่าเขาจะเอายังไงต่อ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการเงียบเงียบใส่กันมากๆนะคะ แล้วก็คุณอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ได้คิดดีเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นี้มีความเครียดค่อนข้างสูง แล้วก็มีความโกรธน้อยใจ นะคะ อยากเคลียร์ให้มันจบ อยากพูด อยากทำอะไรก็ได้ให้มันไป ให้มันชัดเจนนะคะ จะได้แยกทางกันไป แล้วไพ่มันก็บอกนะคะว่าใน 3 เดือนนี้เนี่ย มันจะมีปากเสียงนะคะ กลางครั้งใหญ่เนาะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันได้จบลง เขาอาจจะพูดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเจ็บปวด หรือว่าตัวเราเองนี่แหละที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่พูดจาไม่ถนอมน้ำใจกันมันก็จะเป็นไวเวอร์ซ่านะคะแต่ว่ามันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนะคะ เดี๋ยวปูขอเปิดไพ่ขยายเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะปูขอดูนะคะว่าตอนนี้ในขณะที่เขานิ่งอยู่เนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ คู่กรณีของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่คู่กรณีของคุณที่เขายืนหยุดนิ่งเขาเงียบไปเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ ได้อัศวิน มันน่าจะมีเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนจริงๆนั่นแหละเนาะเพราะว่าในณเวลานี้ตอนนี้ปูคิดว่าเขามีความรักใหม่แล้วนะคะแล้วในความรู้สึกกับเราเนี่ยเขาก็มองว่า เขาหยุดนิ่งแล้วมันเหมือนมีการกระทบกระทั่งกันตลอดเวลาแล้วก็ ร้อนใส่กันมานานแล้วนะคะต่างคนต่างมีทิฐิคุณเองก็มีทิฐิเขาเองก็มีทิฐินะคะมันเลยทำให้แบบความสัมพันธ์มันห่างกันแล้วก็เขามองว่าปัญหาเนี้ยมันสมควรที่จะจบแล้วแล้วเขาก็อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะและหลายคนเขาคนนั้นของคุณนะคะ เขาก็เริ่มมีความรักครั้งใหม่แล้วเขาปรับเขาเรียกว่าเขาปล่อยวางได้เขาพร้อมที่จะ move on แล้วก็ไปมีความรักครั้งใหม่ที่ดีต่อใจนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า มีทิฐิใส่กันค่อนข้างสูงเนาะต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยอะ ฉันเจ็บเธอก็ต้องเจ็บ ต่างคนอยากเอาชนะกันไม่ยอมกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษในเดือนในไตรมาสที่3เนี่ยปูคิดว่ามันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ โอเคที่ผ่านมาคุณอาจจะรอ อะไรบางอย่างจากเขาอยู่แต่ปูเชื่อว่าใน3เดือนนี้ทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นมันอาจจะมีการเจ็บปวดมีการทำร้ายกันมีหมายถึงว่าทำร้ายจิตใจกันนะคะมันอาจจะมีการเจ็บปวดการทำร้ายกันการพูดจาไม่ดีกันทิ่มแทงใจกันแต่ท้ายที่สุดแล้วปูว่าคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีเมษเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะว่า แล้วสถานการณ์ใน3เดือนนี้ มันจะมี เขาเรียกว่ามี การ เขาเรียกอะไรนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะสำหรับคุณ ได้ The Hermit ก็อยู่ในช่วงของการทำใจนะคะ อยู่ในช่วงของการรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ การเยียวยาตัวเอง การที่แบบว่า เรารออะไรที่มันชัดเจนเนาะ มันก็จะชัดเจนขึ้น แล้วคุณก็จะเป็น เอายังไงดีล่ะ ก็คือ <laughs> ให้มันเป็นอารมณ์ของเนกาทีฟมากๆนะคะ มีการโกรธ มีการแบบฉุนเฉียว มีการเกรี้ยวกราด มีการแบบน้อยอกน้อยใจ มีการยึดติด มีการเสียใจนะคะ มีการฟูมฟายเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ สำหรับชาวราศีเมษในไตรมาสนี้ คุณจะปลีกวิเวกไปทำใจนะคะ อยู่คนเดียว เพื่อที่จะพิจารณานะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะเป็นช่วงเวลาของการทบทวนถึงอดีตที่ผ่านมานะคะ เพื่อที่เราจะได้ก้าวต่อไปเนาะ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงาน การสร้างงาน การสร้างอาชีพก็ได้ ส่วนใครหลายคนที่กำลังรอให้เขากลับมาพูดกลับมาเคลียร์เนี่ย ปูคิดว่าเขาไม่กลับมาเคลียร์นะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์คุณอาจจะได้ยิน ได้เห็น ได้อะไร รู้ได้ด้วยเซนส์ รู้ได้ด้วยอะไรบางอย่าง มันก็จะทำให้คุณแบบชัดเจนขึ้นนะคะ มันมีความโกรธ มันมีความโกรธ มีความเสียใจ แล้วก็มีความแบบโกรธแค้นเจ็บปวดกันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะ เพราะว่าคุณได้ทั้ง10ดาบ ได้5ดาบ แล้วก็ยังได้แบบ The Devil และ3ดาบอีก มันค่อนข้างที่จะเสียความรู้สึกมากๆนะคะ This could be the one. Deception. Healing family issue นะคะไพ่อยากให้เยียวยาตัวเองนะคะ อยากให้เยียวยาตัวเองก่อนที่เราจะไปคว้าใครเข้ามา เยียวยาเรานะคะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราจะไปเลือกคนที่ไม่ใช่เข้ามาเนาะ ก็สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ก็สรุปสั้นๆว่าใน3เดือนนี้ ถ้าคุณมีอะไรที่มันไม่ชัดเจน คุณจะได้ยินข่าวนั้นนะคะ แล้วก็ ต่อให้คุณไม่ได้ยินข่าวด้วยหรือเห็นกับตา มันก็จะมีข่าวแว่วมาหรือ รู้ด้วยสัญชาตญาณนะคะ ว่าทุกอย่างที่มันคาราคาซังในความรู้สึกเนี่ย มันได้มีการแบบชัดเจนแล้ว เขา move on เขาไปมีคนอื่นแล้วนะคะ แล้วก็ คุณก็ จะอยู่ในช่วงของพอคุณรู้ความจริงคุณก็เจ็บปวดแหละแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็จะกลับมาพิจารณาตัวเองนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการปลีกวิเวกไม่เจอใครสักคนเยียวยาตัวเองอยู่แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็จะเยียวยาตัวเองได้นะคะแต่ว่าใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะคะแต่ว่าปูเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะดีขึ้นแน่นอนก็สำหรับราศีเมษก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ